Failed state หรือรัฐล้มเหลวเนี่ยนะครับมันมีความหมายทางรัฐศาสตร์นะครับอาจจะพูดถึงรัฐที่ไม่สามารถควบคุมสถานการณ์ได้ไม่สามารถคุมทรัพยากรทางของรัฐของรัฐบาลได้ แล้ววันนี้เราจะเห็นว่าคนที่รวยก็จะพยายาม กินรวบไม่มากขึ้นมีธุรกิจที่มีการผูกขาดมากขึ้นใช่ไหมครับงั้นประเด็นพวกนี้มันก็ยิ่งทำให้ความปัญหาความเหลื่อมล้ำมากมีสูงขึ้นเพราะมีการกีดกันทางเศรษฐกิจแล้วก็การค้าเพิ่มมากขึ้นไอ้แรงจูงใจที่เกิดขึ้นจากคุณภาพของสถาบันนี่แหละนะครับทำให้เกิด การลงทุนทำให้เกิดการสร้างนวัตกรรมทำให้เกิดความสามารถในการแข่งขันเพิ่มนะครับ จะบอกว่าเราไม่ได้อยู่ในสถานะใกล้เคียงกับคำว่า fail state หรือรัฐล้มเหลวในมิตินั้นนะครับแต่มันมีปัจจัยหลายอย่างเนี่ยนะครับที่กล่าวไว้ในหนังสือแล้วเราเริ่มเห็นปัจจัยหลายๆอย่างในประเทศไทยเนี่ยนะครับดูคล้ายกับที่เขายกตัวอย่างรัฐที่ไม่ประสบความสำเร็จ
ค่ะ
ถ้าเราไม่มี rule of law ถ้าเรามีคอร์รัปชันสูงเรา ไม่มีความเป็นประชาธิปไตยการศึกษาแย่เนี่ย
ค่ะ
รัฐมีโอกาสที่จะล้มเหลวค่อนข้างเยอะงั้นวันนี้เรากำลังเดินเข้าแพทนั้นที่เป็นกำลังมีคุณภาพของสถาบันที่แย่ลงไปเรื่อยๆ
ค่ะ
คำถามที่จะเกิดขึ้นคือเราอยากให้มันเป็นอย่างนั้นเหรอ
สิ่งที่ดร.ตั้งประเด็นเรื่องสถานการณ์เศรษฐกิจแล้วก็สถานการณ์ประเทศเอาไว้หลายจุดน่าสนใจแต่จะขออนุญาตตั้งต้นที่ดร.ตั้งข้อสังเกต
ครับ
แล้วก็แสดงความห่วงใยว่า ระวังเราจะเป็นบทหนึ่งที่เหมือนกับในหนังสือชื่อว่า Why Nation Fails นะคะแล้วก็ทำให้เกิดกระแสการพูดคุยเรื่องนี้อย่างกว้างขวางเลยนะคะณจนมาถึงปัจจุบันเนี่ย เราเข้าใกล้สถานะนั้นแล้วเหรอคะ Nation ที่
อ๋อ
fail ประเทศที่ล้มเหลว
ครับจริงๆต้องออกตัวไว้ก่อนนะครับจริงๆแล้วก็คือเป็น เราเห็นสถานการณ์หลายๆอย่างเนี่ยนะครับแล้วเราก็เริ่มรู้สึกเหมือนว่าเหมือนเราเคยอ่านหนังสือเล่มนี้ใช่ไหมครับแล้วหนังสือเล่มนี้เป็นหนังสือที่น่าสนใจถ้าใครยังไม่อ่านก็แนะนำให้ไปอ่านหรืออย่างน้อยอ่านเรื่องย่อก็ยังดี
ค่ะ ค่ะ
นะครับเพราะว่าเขาเนี่ยทำเป็นงานวิจัยนะครับจริงๆตั้งแต่สมัยผมเรียนเนี่ยนะครับก็คือเป็นช่วงที่เขาเริ่มตีพิมพ์รายงานพวกนี้ออกมานะครับซึ่งประเด็นสำคัญเนี่ยสมัยก่อนเนี่ยมันเป็นโจทย์ที่นักเศรษฐศาสตร์หลายๆคนอยากรู้นะครับว่าทำไมบางประเทศรวยบางประเทศยากจนใช่ไหมครับแล้วว่าสมัยก่อนเนี่ยก็จะพยายามจะไปอธิบายโดยการใช้บอกว่าสถานที่ตั้งใช่ไหม geography หรือว่า culture หรือวัฒนธรรมหรือว่าการศึกษาหรืออะไรเงี้ยซึ่งมันก็มีภาพ ที่ไม่ได้เป็นต้นเหตุที่แท้จริงนะครับแต่ว่าหนังสือเล่มนี้พยายามจะบอกว่าสาเหตุที่ประเทศต่างๆเนี่ยนะครับมี การพัฒนาต่างระดับการพัฒนาที่ต่างกันนะครับส่วนใหญ่ก็คือวัดโดยระดับรายได้หรือว่าการเจริญเติบโตทางเศรษฐกิจนะครับเพราะว่าสถาบันทาง สถาบันเป็นสำคัญนะครับก็คือพูดง่ายๆคือว่า ประเทศจะประสบความสำเร็จหรือประเทศจะล้มเหลวนะฮะสังเกตว่าคำว่า fail ในที่นี้ why nation fail เนี่ย
ค่ะ
พูดถึงว่าประสบความสำเร็จหรือล้มเหลวในแง่ของการพัฒนาศักยภาพของประเทศ นะอย่างทั่วถึงและยั่งยืนนะครับก็คือพูดง่ายๆคือประสบความสำเร็จในแง่ของการพัฒนาเศรษฐกิจ
ค่ะ
ได้หรือไม่นะครับทีนี้บางคนเวลาฟังคำถามนี้นะครับจะกลายเป็นว่าเฮ้ยพูดถึง fail state หรือเปล่าใช่ไหมฮะซึ่ง fail state
รัฐล้มเหลว
รัฐล้มเหลวนะครับซึ่งคำว่า fail state หรือรัฐล้มเหลวเนี่ยนะครับมันมีความหมายทางรัฐศาสตร์นะครับอาจจะพูดถึงรัฐที่ไม่สามารถควบคุมสถานการณ์ได้ไม่สามารถคุมทรัพยากรทางของรัฐของรัฐบาลได้ใช่ไหมครับยกตัวอย่างเช่นถ้าในบางประเทศมีสงครามกลางเมืองใช่ไหมฮะรัฐไม่สามารถรักษาความสงบเรียบร้อยได้นะครับหรือว่ารัฐที่ไม่สามารถไปตามเก็บภาษีได้เนี่ยใช่ไหมก็คือรัฐไม่สามารถทำหน้าที่ของรัฐได้นั่นเป็น fail state คือจะบอกว่าเราไม่ได้อยู่ในสถานะใกล้เคียงกับคำว่า fail state หรือรัฐล้มเหลวในมิตินั้นนะครับแต่มันมีปัจจัยหลายอย่างเนี่ยนะครับที่กล่าวไว้ในหนังสือแล้วเราเริ่มเห็นปัจจัยหลายๆอย่างในประเทศไทยเนี่ยนะครับดูคล้ายกับที่เขายกตัวอย่างรัฐที่ไม่ประสบความสำเร็จทีนี้คำว่ารัฐไม่ประสบความสำเร็จเนี่ยมันไม่ได้บอกเข้าใกล้หรือเปล่ามันมีโอกาสที่เราจะไปในแนวทางนั้นนะครับในหนังสือเนี่ยนะครับพูดถึง สถาบันทางเศรษฐกิจและการเมือง2ประเภทนะครับก็คือประเภทหนึ่งเรียกว่า extractive นะครับหรือประเภทที่ กีดกันที่พยายามที่จะดึงอำนาจเอาไว้เฉพาะคนบางกลุ่มนะครับกับอีกอันหนึ่งก็คือ inclusive คือสถาบันที่ทั่วถึงนะครับสถาบันที่ พยายามดึงคนเข้ามานะครับคำว่าสถาบันแปลว่าอะไรนะครับดูง่ายๆเลยก็ได้ครับเวลาบอกว่าสถาบันเนี่ยก็คือกลไกของรัฐนี่แหละนะครับถ้าเป็นสถาบันการเมืองก็คือเช่นการได้มาซึ่งรัฐบาลการระบบประชาธิปไตยการ เลือกตั้งการอะไรต่างๆใช่ไหมครับสถาบันทางเศรษฐกิจก็น่าสนใจนะครับปกติคนก็จะไม่เคยคิดถึงว่าสถาบันทางเศรษฐกิจคืออะไรใช่ไหมฮะแต่ลองคิดง่ายๆนะครับการที่เราสามารถมี ถือครองที่ดินได้นะครับและถ้ามีคนมา ลุกลานหรือบุกรุกที่ดินเราเนี่ยเราสามารถที่จะไปฟ้องร้องเขาออกขับออกไปได้เนี่ยอันนี้ก็ถือว่าเป็นสถาบันทางเศรษฐกิจนะครับเพราะสามารถทำให้คนเนี่ยสะสมทรัพย์ นะครับทั้งที่เป็นอสังหาริมทรัพย์และสังหาริมทรัพย์ใช่ไหมครับแล้วทำให้คนเนี่ยมีแรงจูงใจในการลงทุนในการ ไปหานวัตกรรมมาเพื่อที่จะ เพิ่มพัฒนาความสามารถในการแข่งขัน ถ้าประเทศไหนเนี่ยนะครับมีคุณภาพของสถาบันและการเมืองที่ไม่ดีเนี่ยนะครับรัฐใช้อำนาจหรือว่ามีคนบางกลุ่มของสังคมเนี่ยนะครับพยายามจะเอาเปรียบคนกลุ่มอื่น ใช่ไหมครับอย่างเช่นมีไม่พยายามดูแลรักษาอะไรเลยหรือว่ากฎหมายอะไรต่างๆเนี่ยไม่ได้ใช้ apply ได้ถึงทั่วถึงเท่าเทียมกันเนี่ยนะครับมันก็มีสิทธิ์บางคนบางกลุ่มเนี่ยก็จะมีสิทธิ์มากกว่าคนอื่น ก็จะอาจจะไป extort คนอื่นหรือไปเอาเปรียบคนอื่น งั้นแรงจูงใจในการลงทุนอะไรต่างๆก็จะไม่มีนะครับงั้นเป็นคำอธิบายว่าไอ้แรงจูงใจที่เกิดขึ้นจากคุณภาพของสถาบันนี่แหละนะครับทำให้เกิด การลงทุนทำให้เกิดการสร้างนวัตกรรมทำให้เกิดความสามารถในการแข่งขันเพิ่มนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยผมว่ามันมีมิติ 3 เรื่องใหญ่ๆนะครับจริงๆมันมีหลายเรื่องแต่ว่า
ค่ะ
3 เรื่องผมว่าเป็นประเด็นที่สำคัญที่เราควรจะดูกัน
ค่ะ
1 ก็คือคำว่า rule of law นะครับหรือว่าคำว่านิติรัฐ นะครับก็คือรัฐเนี่ยนะครับดูแลเรื่องของกฎหมายนะครับเมื่อมีการกระทำความผิดเนี่ยมีการดำเนินคดีอย่าง เป็นธรรมหรือไม่ใช่ไหมครับแล้วกฎหมายเนี่ยใช้กับทุกคนเท่าเทียมกันหรือเปล่า ใช่ไหมฮะอันนี้คนก็นั่งคิดดูแล้วเมืองไทยมันก็มีประเด็นนะใช่ไหมฮะบางคนทำไมไม่ต้องสนใจนะบางคนบอกว่า ฝ่าไฟแดงก็ไม่ต้องกลัวเพราะฉันเคลียร์ใบสั่งได้หมดหรือว่า <laughs> ทำผิดกฎหมายยังไงก็ไม่ต้องกลัวใช่ไหมครับหรือบอกว่าบางคนบอกว่าเฮ้ยเริ่มเห็นว่ากฎหมายใช้ได้เฉพาะคนรวยคุกมีไว้ขังคนจนเนี่ยอันนี้เป็นสิ่งที่เริ่มหลายคนตั้งข้อสังเกตแล้วนะครับเรื่องที่2คือคอร์รัปชันนะครับก็คือการที่คนเนี่ยสามารถที่จะซื้ออำนาจรัฐได้ผ่านการจ่ายเงินหรือการจ่ายใต้โต๊ะคอร์รัปชันบางคนคิดว่ามันเป็นเรื่องเล็กๆน้อยๆแต่ก็การที่รัฐเนี่ยนะครับรับคอร์รัปชันหรือคนเนี่ยยอมจ่ายคอร์รัปชันเนี่ยมันทำให้เกิดปัญหาเยอะแยะเลยนะครับลองดูยกตัวอย่างง่ายๆก็ได้ว่า
ค่ะ
ถ้าประเทศที่ไม่มีคอร์รัปชันเนี่ยนะครับเขาจะสร้างความสามารถในการแข่งขันเนี่ยเขาก็ต้องไปลงทุนใช่ไหมครับต้องคิดอะไรขึ้นมาใหม่ๆใช่ไหมครับต้องไปสร้างนวัตกรรมเพื่อสร้างความสามารถในการแข่งขัน แต่ถ้าประเทศไหนเนี่ยนะครับสามารถที่จะ ซื้อ หรือจ่ายเงินให้กับรัฐได้เนี่ยรัฐก็เอามาสร้างเป็นความสามารถในการแข่งขันอีกแบบหนึ่งใช่ไหมครับยกตัวอย่างเช่นเราก็สร้างนโยบายที่ผูกขาดกินรวบและใครจ่ายเงินให้รัฐได้ก็สามารถซื้อความสามารถในการแข่งขันเพราะฉะนั้นในการจำเป็นต้องไปลงทุนสร้างนวัตกรรมก็มีความจำเป็นน้อยลงเพราะสามารถซื้อขายกันได้ ใช่ไหมอันนี้ก็จะเป็นประเด็นที่ค่อนข้างสำคัญเป็นมิติที่ควรจะดูใช่ไหมครับอีกประเด็นหนึ่งก็คือเรื่องของประชาธิปไตยนะครับเพราะว่าเราจะเห็นว่ามิติส่วนใหญ่ก็คือว่าการที่ ถ้าบางรัฐบางประเทศเนี่ยนะครับถ้าเกิดชนชั้นนำนะครับหรือว่าคนบางกลุ่มเนี่ยยึดอำนาจเอาไว้เช่นรัฐบาลเผด็จการนะครับปัญหาของรัฐบาลเผด็จการเนี่ยคือเราเอาออกไม่ได้ ใช่ไหมฮะ
ค่ะ
ประชาธิปไตยเนี่ยสมมติมีการเลือกตั้งคนบอกว่าอาจจะบ่นรัฐบาลตัวเองเยอะขนาดไหนก็ตามเนี่ยแต่ยังสามารถที่จะเอาออกได้ใช่ไหมครับแล้วถ้าเป็นประชาธิปไตยอย่างแท้จริงที่ประชาชนมีส่วนร่วมให้ความเห็นแล้วก็ มีเสียงมีส่งเสียงในการตัดสินใจต่างๆของรัฐเนี่ยนะครับมันก็จะทำให้รัฐเนี่ยนะครับต้องดูแลประชาชนส่วนใหญ่ไม่ใช่แค่ดูแค่คนบางกลุ่มนะครับงั้น ingredient 3ข้อนี้เป็นสิ่งที่หนังสือเล่มนี้บอกเลยนะครับผมคิดว่าช่วงหลังๆเนี่ย ผมว่าความรู้สึกคนไทยเนี่ยเริ่มเราเห็นสัญญาณหลายๆอย่างที่มันมีมิติพวกนี้
ค่ะ
มากขึ้นเรื่อยๆนะครับผมยกตัวอย่างเช่นคนง่ายๆเลยคนขับรถไปถนนพระราม2เนี่ยแล้วเห็นคานมันหล่นลงมา แล้วเสร็จแล้วก็มันก็หล่นลงมาอีก
ค่ะ
คนก็ตั้งคำถามว่าชีวิตฉันจะอยู่อย่างนี้จริงๆเหรอถูกไหมฮะงั้นคนก็รู้สึกว่าเฮ้ยกฎหมายมันไม่ต้อง
อืม
apply เหรอทำไมคานมันหล่นแล้วหล่นอีกแล้วต้องขับรถไปต้องมาลุ้นเราว่ามันจะร่วงลงมาหรือไม่ถูกไหมฮะหรือว่าหลายๆเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นในช่วงหลังๆใช่ไหมครับไม่ว่าจะเป็นทางการเมืองการเลือกตั้งอะไรต่างๆผมว่าล่าสุดที่คนเห็นภาพชัดแล้วทำให้เกินคนเกิดอารมณ์ร่วมเนี่ย
ค่ะ
นะครับก็คือหลังแผ่นดินไหวแล้วตึกสตง.ตกถล่มลงมา แล้วคนก็ตั้งคำถามว่าสตง.เป็นตึกเดียวที่ถล่มลงมาจากเหตุการณ์แผ่นดินไหวและเป็นน่าจะได้ record นะครับเป็นตึกที่สูงที่สุดที่ถล่มและตึกที่อยู่ที่ไกลที่สุดจากแหล่ง
ค่ะ
ต้นเหตุของแผ่นดินไหวแล้วยังถล่มได้อีก
ซึ่งเป็นตึกของสำนักงานตรวจเงินแผ่นดิน
ใช่ไหมฮะงั้นคนก็ตั้งคำถามมิติต่างๆพอเริ่มไปค้นก็อ้าวเอ๊ะโหมันมีทั้งเคสของการคอร์รัปชันเคสของการไม่ทำหน้าที่ของตัวเองมีเคสของการใช้วัสดุการตรวจสอบอะไรต่างๆมันเต็มไปหมดเลยงั้นเงื่อนไขตรงนั้นเต็มไปหมดเลยทำให้คนรู้สึกว่านี่คนทำผิดไม่ต้องรับผิดหรอ
ค่ะ
ถูกไหมฮะงั้นมันก็เลยเริ่มตั้งคำถามแล้ว เฮ้ยอย่างนี้มันเป็น recipe สำหรับประเทศที่ล้มเหลวนี่นา ถูกไหมครับงั้นก็เลยทำให้ผมก็เองก็รู้สึกว่า เอ๊ะเราจะอยู่กันไปอย่างนี้จริงๆเหรอใช่ไหมหรือว่าทั้งมิติเรื่องคอร์รัปชันที่ตอนนี้ผมคิดว่าคนรู้สึกการจ่ายตังค์เป็นเรื่องธรรมดา การจ่ายคอร์รัปชันเป็นเรื่องธรรมดาเป็น fact of life ซึ่งในประเทศปกติมันไม่ควรเกิดขึ้นอย่างนั้นนะครับทีนี้พอเราไปดูย้อนหลังเนี่ยเราไปดู อันดับของประเทศนะครับในมิติต่างๆพวกนี้ซึ่งมันมีคนจัด อันดับไว้อยู่แล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นอันดับของประเทศในแง่ของ rule of law นะครับก็เปรียบเทียบว่าการบังคับใช้กฎหมายเมืองไทยเป็นยังไง ในแง่ของ corruption นะครับว่าระดับของ การรับรู้เรื่องของ corruption ประเทศไทยเนี่ยคนอื่นเนี่ยเขามองเมืองไทยอย่างไรนะครับอันดับในเรื่องของ economic freedom ก็คือความมีอิสระของด้านเศรษฐกิจเช่นอยากจะทำธุรกิจทำได้ไหมหรือว่ามันจะมีคนมาเอาเปรียบอะไรหรือไม่ใช่ไหมครับหรือว่าความเป็นประชาธิปไตย
ค่ะ
แล้วตัวที่น่าสนใจที่สุดก็คือการศึกษา นะครับซึ่งในหนังสือก็บอกเหมือนกันว่าการให้การศึกษาเนี่ยเป็นประเด็นที่สำคัญที่ทำให้ประชาชนเนี่ยตื่นรู้ประชาชนรู้บทบาทของตัวเองแล้วประชาชนเนี่ยมีความเข้มแข็งทำให้สังคมมีความเข้มแข็งเพิ่มมากขึ้นก็จะไปต่อกรกับรัฐได้ถูกไหมครับมิติทั้ง5มิติเนี่ยนะครับเชื่อไหมครับว่า อันดับของประเทศไทยในช่วง10ปีที่ผ่านมาเนี่ย ปรับลดลงมาทุกอันดับทุกตัวชี้วัด แสดงว่าประเทศไทยเนี่ยแย่ลง
คะแนนตกหมด
คะแนนตกด้วยแล้วก็อันดับเมื่อเทียบกับประเทศอื่นๆก็แย่ลง
ค่ะ
นะครับแสดงว่าอะไรแสดงว่าเรากำลังเดินก้าวเข้าสู่โซนที่หนังสือเล่มนี้บอกว่ามิติพวกนี้เป็นมิติชี้วัดนะต้องระวังดีๆว่า
ค่ะ
ถ้าเราไม่มี rule of law ถ้าเรามีคอร์รัปชันสูงเราไม่มีความเป็นประชาธิปไตยการศึกษาแย่เนี่ย
ค่ะ
รัฐมีโอกาสที่จะล้มเหลวค่อนข้างเยอะ นะครับแล้วหนังสือเนี่ยยกตัวอย่างเต็มไปหมดเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นเกาหลีเหนือเกาหลีใต้อันนี้ก็ชัดเจนมาก ประเทศ2ประเทศที่อยู่ที่เดียวกันแบ่งไว้ด้วยเส้นขนานที่38คนเกาหลีเหนือคนเกาหลีใต้คือคนชาติเดียวกันแต่แยกด้วยคุณภาพของสถาบัน
ค่ะ
ผลออกมาฟ้ากับดิน ถูกไหมครับงั้นอันนี้เป็นเครื่องมือที่เป็นหลักฐานที่ชี้ให้เห็นว่าคุณภาพของสถาบันเนี่ยมันสำคัญจริงๆนะหรืออีกเมืองนึงที่อยู่บนชายแดนระหว่างเม็กซิโกกับอเมริกา สมัยก่อนเนี่ยเป็นเมืองเมืองเดียวกันแล้วพออเมริกาซื้อส่วนหนึ่งของเม็กซิโกไปลากเส้นเขตแดนว่านี่คืออเมริกานี่คือเม็กซิโก เมืองเดียวกันแท้ๆวันนี้มีการพัฒนาทางเศรษฐกิจที่ต่างกันมหาศาลก็อันนี้ก็เป็นเครื่องมือเป็นเครื่องชี้วัดอีกอันหนึ่งที่บอกว่าคุณภาพสถาบันแย่เนี่ยมันทำให้ผลกระทบเนี่ยมันเกิดขึ้นจริงๆงั้นวันนี้เรากำลังเดินเข้าแพทนั้นที่เป็นกำลังมีคุณภาพของสถาบันที่แย่ลงไปเรื่อยๆ
ค่ะ
คำถามที่จะเกิดขึ้นคือเราอยากให้มันเป็นอย่างนั้นเหรอใช่ไหมฮะหรือว่าเราควรจะมายอมรับก่อนอันดับที่1ก่อนนะครับอย่าเพิ่งไปคิดว่าเราจะแก้ยังไงเนี่ยนะครับ
ค่ะ
คิดก่อนยอมรับก่อนไหมว่าไอ้ 3-4 ปัญหาที่พูดถึงไม่ว่าจะเป็น rule of law นะครับไม่ว่าจะเป็น corruption นะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ economic freedom คือการ ผูกขาดกินรวบนะครับเรื่องของความเป็นประชาธิปไตยและการศึกษาเนี่ยเป็นเรื่องที่สำคัญ
ค่ะ
ถ้าทุกคน agree ร่วมกันว่า5เรื่องนี้เป็นเรื่องที่สำคัญ อย่างน้อยเนี่ยเรามาหา solution กันไหมว่าเรา ถ้ายังไม่ต้องแก้อะไรเลยเนี่ยทำให้ตัวชี้วัดพวกนี้มันดีขึ้นก่อนที่จะสายเกินไป เพราะว่าถ้าแบบเรากลายเป็นประเทศที่ล้มเหลวแล้วเนี่ยนะครับมันกลับมายากมากนะครับอันนี้ก็เลยกลายเป็นต้นเหตุที่รู้สึกว่าโอ้โห มันถึงจุดหนึ่งที่เราควรจะสร้าง awareness สร้างทำให้คนรู้สึกว่ามันกำลังอยู่ในสถานการณ์ที่มีปัญหาจริงๆมากกว่าจะมาดราม่ากันว่าวันนี้เรารัฐเราล้มเหลวแล้วหรือยัง
ค่ะ อืม
มันเป็นความผิดของใครใช่ไหมครับแต่ถ้าเรายอมรับกันก่อนว่าคุณภาพของสถาบันเรามีปัญหาเราหาทางวิธีการช่วยกันแก้ไขและปรับปรุงให้มันดีขึ้นน่าจะเป็นทางที่เราอย่างน้อยเนี่ยหา
ค่ะ
common path หาทางเดินร่วมกันได้
แล้วคือถ้าจากมุมมองของนักเศรษฐศาสตร์นะคะสิ่งที่มันเป็นผลกระทบของความไม่สำเร็จหรือว่าความเสี่ยงที่จะล้มเหลวตาม criteria เหล่านี้ทั้ง เรื่องของนิติรัฐเรื่องของการคอร์รัปชันเรื่องของประชาธิปไตยหรือว่าการศึกษาเนี่ยนะคะกับผลในทางเศรษฐกิจปากท้องความเป็นอยู่ของประชาชนเนี่ยมันกระทบยังไงมันดูเป็นเรื่องเชิงระบบทั้งนั้นเลย
แต่หนังสือเล่มนี้พูดชัดเจนมากครับว่าผลกระทบมันคือความประสบความสำเร็จหรือความล้มเหลวในแง่ของการพัฒนาศักยภาพทางเศรษฐกิจ อย่างทั่วถึงและทั่วถึงและยั่งยืน
ค่ะ
นะครับหมายความว่า outcome มันคือการขยายตัวทางเศรษฐกิจในระยะยาวนะครับหมายความว่าถ้าเราไปดูทำไมวันนี้เกาหลีเหนือถึงมี
ค่ะ
รายได้ต่อหัวต่ำกว่าเกาหลีใต้มหาศาลส่วนหนึ่งก็พอผลจากอันนี้ถูกไหมครับเพราะฉะนั้นก็ต้องเชื่อก่อนว่าการมีโครงสร้างของสถาบันที่ดีก็จะทำให้ประชาชนมีแรงจูงใจที่ถูกต้อง
ค่ะ ค่ะ
นะครับในการไปลงทุนในการพัฒนาประเทศในการอะไรทำอะไรต่างๆนะครับเพื่อที่ทำให้ศักยภาพของประเทศเนี่ยมันดีที่สุดขึ้นมาให้ได้ถูกไหมฮะงั้นถามว่าผลคืออะไรก็คือถ้าเราไปในแพทที่ไม่ดีใช่ไหมครับก็หมายความว่าเรากำลังไปแพทของสิ่งที่ทำให้เศรษฐกิจเนี่ย ไม่ประสบความสำเร็จก็หมายความว่าต่อไปรายได้การเจริญเติบโตทางเศรษฐกิจก็จะน้อยกว่าที่มันควรจะเป็น ถูกไหมซึ่งวันนี้เราก็ถ้าดูเศรษฐกิจไทยเราอาจจะคุยกันหลายรอบแล้วปี 90 เราโต
ค่ะ
8-10% ปี 2000 เราเหลือโต 5% ปี 2010 เหลือโต 3% ตอนนี้เหลือ 1% กว่าเนี่ยคือมันชัดเจนมากว่าจาก 7 จากเหลือ 5 เหลือ 3 เหลือ 1 กว่าเนี่ย มันคือเรากำลังมีศักยภาพทางเศรษฐกิจที่ช้าลง ถูกไหมครับงั้นถามว่าเศรษฐกิจช้าลงเกิดอะไรขึ้นอันที่1ก็คือว่าขนาดของตลาดมันโตช้า ถูกไหมฮะนั้นทำให้การลงทุนการขยายกิจกรรมการทำธุรกิจใหม่เนี่ยยากขึ้นอันที่2คือการเลื่อนชั้นทางสังคมและเศรษฐกิจเนี่ยยากขึ้นกว่าเดิมนะครับถ้าย้อนกลับไปปี 90 ตอนที่เศรษฐกิจโตแบบ 8% 10% เนี่ยคนที่เกิดต่างจังหวัดก็รวยได้คนที่เกิดมาในครอบครัวยากจนก็มาเป็นชนชั้นกลางได้คนที่เกิดในครอบครัวชนชั้นกลางก็มาเป็นคนรวยได้เพราะมันโอกาสมันเต็มไปหมดแต่พอเศรษฐกิจโต 1% กว่าเนี่ย วันนี้เด็กจบใหม่ขนาดจบมหาลัยยังต้องบอกเอ๊ะแล้วจะไปทำอะไรดี
ค่ะ อืม
ถูกไหมครับงั้นวันนี้โอกาสในการเลื่อนชั้นทางสังคมและเศรษฐกิจเนี่ยมันจะยากมากประเด็นที่3เนี่ยก็คือพอพายมันโตช้า นะปัญหาความเหลื่อมล้ำมันจะมากขึ้น เพราะในวันที่เศรษฐกิจโตเร็วเนี่ย ใช่ไหมฮะคนที่มีสิทธิ์มากกว่าคนรวยคนที่คุมทรัพยากรเนี่ยเขาก็อยู่เฉยๆเขาพายเขาก็โต ถูกไหมฮะแต่วันที่พายมันไม่โตแล้วเนี่ยคือว่าชิ้นของพายที่ต้องแบ่งกันเนี่ยมันอยู่เฉยๆหรือมันโตขึ้นนิดเดียวเนี่ย เพื่อที่ทำให้พายเขาใหญ่ขึ้นเนี่ยเขาต้องมากินส่วนแบ่งของคนอื่นมากขึ้นแล้ววันนี้เราจะเห็นว่าคนที่รวยก็จะพยายาม กินรวบไม่มากขึ้นมีธุรกิจที่มีการผูกขาดมากขึ้นใช่ไหมครับงั้นประเด็นพวกนี้มันก็ยิ่งทำให้ความปัญหาความเหลื่อมล้ำมากมีสูงขึ้นเพราะมีการกีดกันทางเศรษฐกิจแล้วก็การค้าเพิ่มมากขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นจริงๆนะเราควรจะต้องมองว่า ทำยังไงให้ประเทศเราเนี่ยมันโตสมศักยภาพถูกไหมฮะคือโอเคเราอาจจะไม่สามารถกลับไปโต 7% ได้ละแต่อย่างน้อยขอให้มันโตให้ดีที่สุดนะครับ
ค่ะ
ประเทศที่เราเห็นยกตัวอย่างนะครับอย่างอาร์เจนตินาเนี่ยนะฮะเชื่อไหมฮะปี 1880 เนี่ยคือก่อนที่ถึงปี 1900 เนี่ย รายได้ต่อหัวก็สูงกว่าสหรัฐอเมริกานะฮะ แต่ว่าเขาเจอปัญหาทางการเมืองใช่ไหมเจอเผด็จการเจออะไรต่างๆเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
ทุกวันนี้เป็นประเทศโลกลืมเลย คือทุกวันนี้ใครพูดอะไรถึงกันแทบจะไม่มีใครพูดถึงอาร์เจนตินาแหละ เมืองไทยสังเกตไหมครับสมัยก่อนเนี่ยวันที่เศรษฐกิจเราโต 7% 8% เนี่ยประธานาธิบดีต้องบินมาต้องมาเมืองไทย
ค่ะ
ทุกวันนี้สังเกตไหมครับประธานาธิบดีฝรั่งเศสมาก็บินลงเวียดนามไปมาเลยแล้วก็ไปแล้วก็บินกลับ หรือบางคนบินมาลงสิงคโปร์บินไปเวียดนามแล้วก็บินกลับทำไมข้ามหัวไทยไปข้ามหัวไทยมาใช่ไหมครับอันเนี้ยมันก็เลยกลายมาทำให้พอเรามี
ค่ะ
เศรษฐกิจที่โตช้าการลงทุนมีน้อยผลประโยชน์ของเขาก็ไม่แคร์
ค่ะ
ถูกไหมฮะงั้นเราก็เป็นประเทศโลกลืมไปเรื่อยๆนะครับอันนี้คือความเสี่ยง งั้นก็คือประเด็นสำคัญก็คือว่าเราต้องทำยังไงก็ได้ให้เศรษฐกิจเราเนี่ยโตสมศักยภาพของเรา เพื่อให้สร้างโอกาสที่ประชาชนในสังคมเนี่ยจะสามารถเลื่อนชั้นทางสังคมและเศรษฐกิจได้แล้วก็สร้างอำนาจทางเศรษฐกิจของประเทศ
ค่ะ
นะครับเพื่อให้เราไปสามารถหาโอกาสอื่นๆได้เพิ่มเติมด้วย